ว่าไงครับวัยรุ่น วันนี้ผมจะมาสอนไล่แคมชุดพิเดชอยุธยานะครับ เขาเป็นลูกพี่ผมนะครับสำหรับคนที่มีของอยู่หรือคนที่หาไม่เจอนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แคมเขาดีอย่างเดียวนะครับ เราต้องไล่รถเป็นด้วยนะครับ ส่วนแคมทุกเบอร์ของเขาผมแนะนำนะครับว่าให้ทำรถขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับ ต้องเป็นรถที่มีหัวลูกนะครับกำลังเนี่ยผมจะบอกไว้เป็นอย่างต่ำเลยครับ แคมเขาจะวิ่งได้ในกำลัง สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนน้ำมันที่ไวสุดแคมที่เขาทำได้เป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ แล้วจะไล่ยังไง ผมบอกแล้วว่าทำลูกให้มีหัวหนึ่งลูก แล้วยืนกำลังไว้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็สร้างขึ้นมาเลยครับ รถหนึ่งคันทำฝา วิธีเปิดฝาผม ไอเสียผมเพิ่มมิลเดียวนะครับ ไอดีผมเก่าๆนะครับ หน้าฝานี่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ว่าจิกตรงๆแค่ ศูนย์จุดสาม พอนะครับ ส่วนในเบ้าก็เก็บนิดหน่อยพอนะครับ ถ้ารถยืนกำลังที่ สองร้อยยี่สิบ ได้แล้ว เราก็มาดูกันครับว่าจะเซตสปริงยังไงนะครับ จะจะเซตสปริงยังไง อันนี้เป็นสปริงของทางร้านนะครับ หรือใครที่ซื้อพี่เดชไป ผมแนะนำนะครับ สปริงตัวเนี้ยให้ใช้ตัวเดี่ยวแบบที่เขาขายให้เลยครับ แล้วใส่ไปได้เลยนะครับ ใส่ไปได้เลย ไม่ต้องมีอะไรรองก็ได้นะครับ หรือมีแหวนรองหลังวาล์วก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ การเซตฝานะครับ ส่วนที่ผมจะบอกไว้เลยคือแคมพิเดชนะครับ ใครที่มีอยู่หรือไล่อยู่นะครับ ให้เจียร์รีเทนเนอร์ตรงนี้ออกหนึ่งมิลนะครับ เพราะว่าแคมเขาทุกตัว บางคนบอกว่าวิ่งไม่ได้ ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าถ้าไม่เจียร์รีเทนเนอร์มันแอบนั่งซินนะครับ มันแอบนั่งซิน พอเราได้รถมาหนึ่งคันนี้แล้ว ผมแนะนำนะครับ คนที่มีของอยู่ให้ยืนหัวฉีดแปดโรมันนะครับ แคมพิเดชนะครับ ไม่ว่าจะเบอร์ไหนให้ยืนแปดโรมันนะครับ แล้วก็หาท่อกรองมา อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ ท่อกรองเลือกให้เหมาะกับรถนะครับ อันนี้ผมรถกำลังสองร้อยยี่สิบ up นะครับ ผมจะใส่เป็นท่อกรองสั้นนะครับ ส่วนเรือน ถ้าเป็นรถหนักขี่เล่น ผมแนะนำให้ใช้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที พี คันเร่งอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าถ้าอายุการใช้งานนานแมปพังหรือเปล่านะครับ แล้วให้เช็คปั๊มติ๊กให้ดีด้วยนะครับ ว่าปั๊มติ๊กดีหรือเปล่านะครับ วิธีไล่ผมกำลังเท่านี้ผมบอกไว้เลยนะครับ เบอร์วาล์วของพี่เดช ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ไอ ดี ไอเสีย ศูนย์จุดสองสาม นะครับสำหรับคนที่มีของอยู่นะครับ ไล่ตามผมเลยนะครับ สเตอร์เบอร์หลักถ้าเป็นรถหนักขี่เล่น ผมใช้อยู่ สิบสี่ ยี่สิบห้า ฟันครับ ถ้ารถ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล ผมใช้อยู่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ให้ไล่ตามน้ำหนักเอานะครับ ส่วนท่อต้องใช้เป็นท่อเล็ก ท่อเล็กแต่ไม่เล็กจัดนะครับ ถ้าเป็นท่อทรงเชงจะดีอย่างมากเลยนะครับ แล้วเราก็หารถเอาครับ พื้นรถประมาณนี้นะครับ คนที่มีของพิเดชอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ